สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องโมเดล เอ ไอ ของ OpenAI กันหน่อยนะครับ พอดีมีรายงานวิเคราะห์ตัวใหม่เอ่อที่น่าสนใจมาก ๆ ออกมา เขาเปรียบเทียบพวก จี พี ที โฟร์ รุ่นล่าสุดสุดกับโมเดลอีกสายที่เน้นเหตุผลมาก ๆ อย่าง O Series นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องการเขียน prompt แบบขั้นสูงด้วยนะคะ
ครับ เราก็จะมากลั่นเอาเฉพาะเนื้อ ๆ เลยว่า แต่ละตัวมันต่างกันยังไง จุดเด่นคืออะไร และจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะ
ค่ะ รวมถึงเทคนิค prompt ด้วยว่าแบบไหนเหมาะกับโมเดลตระกูลไหน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เอาภาพรวมก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนโมเดลมันแยกเป็น สอง ทางใหญ่ ๆ เลย คือ จี พี ที โฟร์ ที่แบบเก่งรอบด้านกับ O Series ที่เหมือนเป็นสายเชี่ยวชาญด้านเหตุผลไปเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตระกูล จี พี ที โฟร์ ตัวที่เด่นๆ ล่าสุดก็คือ จี พี ที โฟร์ โอ อ่า ตัวนี้เป็น multimodal แบบเต็มตัวจริงๆ
อ๋อ ที่รับได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ข้อความเสียง ภาพ คือทำได้หมดในตัวเดียวเลยค่ะ ส่วน จี พี ที โฟร์ จุด หนึ่ง จะเด่นเรื่องเขียนโค้ด แล้วก็จุดสำคัญมาก ๆ คือรองรับ context ได้ยาวถึง หนึ่ง ล้านโทเค็น
โหหนึ่งล้าน
ค่ะ เยอะกว่า สี่สิบ ที่ได้ ร้อยยี่สิบแปดเค แบบคนละเรื่องเลยค่ะ
เยอะมาก ๆ ครับ แล้วตัว จี พี ที สี่จุดหนึ่ง mini ล่ะครับ ที่ออกมาพร้อม ๆ กัน ตัวนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
อ๋อ ตัว สี่จุดหนึ่ง มินิมาแทน สี่โอ มินิเดิมค่ะ มันเหมือนเป็นอืมจุดสมดุลนะคะ คือให้ context ล้านโทเค็นเท่าตัวเต็มเลย แต่ประสิทธิภาพโดยรวมกับราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อย
ครับครับ
เหมาะกับงานที่ต้องการ context ยาวๆ แต่แบบอาจจะไม่ต้องใช้พลังประมวลผลสูงสุด หรืออยากได้เร็วกว่า สี่จุดหนึ่ง ตัวเต็มอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพฝั่ง จี พี ที สี่ แล้วครับ ทีนี้ขยับมาดู O Series บ้าง ตัวที่เน้นเหตุผลโดยเฉพาะเลย พวก โอ สาม กับ โอ สี่ mini นี่ มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ โอ สาม นี่คือตัวท็อปสุดของสายเหตุผลเลยค่ะ ทรงพลังสุดแต่ก็ตามนั้นแพงสุดด้วย ส่วน โอ สี่ mini นี่สิคะ น่าสนใจมาก คือถึงจะเล็กกว่าถูกกว่า โอ สาม เยอะเลยนะคะ ประมาณน่าจะ สิบ เท่าได้
โห สิบ เท่า
เนี่ยนะ มันมันทำงานต่างกันยังไงครับ ถึงเป็นงั้นได้
อ๋อคาดว่านะคะเป็นการปรับแต่งสถาปัตยกรรมข้างใน ที่เน้นประสิทธิภาพเฉพาะทางมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือทั้ง โอ สาม และ โอ สี่ mini เนี่ยมันใช้เครื่องมือหรือ tools ได้ค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่มันเรียกใช้ฟังก์ชันข้างนอกได้
ใช่ค่ะ เช่น ค้นเว็บ คำนวณ หรือทำอะไรเฉพาะทาง แล้วก็ยังคิดด้วยภาพได้ด้วยค่ะ คือใช้ภาพเป็นส่วนหนึ่งของการคิดเลย ไม่ใช่แค่รับภาพเข้ามาเฉย
อ๋อ ครับครับ เข้าใจละ แบบนี้ โอ สี่ mini ก็ดูจะคุ้มค่ามาก ๆ เลยสิครับสำหรับงานที่เน้นเหตุผลส่วนใหญ่
ก็มีแนวโน้มแบบนั้นเลยค่ะ แล้วเขายังมี configuration ที่ชื่อ โอ สี่ Mini High ด้วยนะคะ
อ่า อันนี้คืออะไรครับ
คือปรับแต่งให้เน้นคุณภาพผลลัพธ์สูงขึ้นไปอีกค่ะ แต่ก็จะช้าลงหน่อย เหมาะกับงานที่แบบซับซ้อนมาก ๆ ต้องการความแม่นยำสูงสุดจริง
โอเคครับ พอเข้าใจเรื่องโมเดลแล้ว มาถึงเรื่องสำคัญอีกอย่าง คือการเขียน prompt มีเทคนิคอะไรที่แบบเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละตระกูลไหมครับ
ๆ หลักการทั่วไปก็ยังใช้นะคะ คือต้องชัดเจน ให้บริบทพอเหมาะ ใช้ตัวคั่นกำหนดบทบาทให้ชัดเจน อาจจะมีการให้ตัวอย่างหรือ few shot บ้าง แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง
ครับ
แต่พอเจาะจงลงไปนะคะ อย่าง จี พี ที โฟร์ plus หนึ่ง หรือ โฟร์ จุด หนึ่ง mini ที่ context มันยาวมาก ๆ เนี่ย เทคนิคที่เรียกว่า sandwich method คือใส่คำสั่งสำคัญไว้ทั้งตอนต้นและตอนท้ายของ context ยาวๆอะค่ะ อันนี้จะช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ กันมันลืมตรงกลางใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็เพราะโมเดลสาย จี พี ที โฟร์ มันค่อนข้างทำตามคำสั่งตรงๆ นะคะ เราก็ต้องสั่งให้ตรงไปตรงมามากๆ อย่าคลุมเครือ
เข้าใจครับ แล้วฝั่ง O series ที่เน้นเหตุผลล่ะครับ อันนี้ต้องปรับวิธีสั่งงานต่างไปไหม
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ และอันเนี้ยเป็นจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ O series เนี่ย ควรใช้ prompt ที่กระชับตรงประเด็น แล้วก็ห้ามสั่งให้คิดทีละขั้นตอนหรือ chain of thought เด็ดขาดเลยค่ะ
เอ๊ะจริงเหรอครับ ห้ามใช้ chain of thought เนี่ยนะ ปกติเราคิดว่ามันน่าจะช่วยเรื่องการให้เหตุผลใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ น่าสนใจมากเลย คือโมเดลที่เก่งเหตุผลที่สุด กลับไม่ควรไปสั่งให้มันแสดงเหตุผลทีละขั้นเอ่อดูเหมือนว่าเพราะมันมีระบบการให้เหตุผลข้างในที่ซับซ้อนมากๆอยู่แล้วนะคะ การไปสั่งแบบนั้นกลายเป็นการไปจำกัดประสิทธิภาพมัน แทนที่จะช่วย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ คือควรจะบอกเป้าหมายสุดท้ายให้ชัดเจน บอกว่ามีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้าง แล้วก็ปล่อยให้มันจัดการเองเลยค่ะ มันเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
น่าสนใจมาก ๆ ครับ
ทีนี้ถ้ามองภาพรวมจากการพัฒนาทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่น่าสังเกตมาก ๆ คือ แนวโน้มการสร้าง เอ ไอ ที่เป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่รอบรู้นะคะ
Specialized generalist.
ใช่ค่ะ คือเก่งด้านใดด้านหนึ่งมาก ๆ แต่ก็ยังทำอย่างอื่นได้ดีอยู่ ไม่ได้ทิ้งความสามารถรอบด้านไปเลยทำให้การเลือกใช้มันก็จะซับซ้อนขึ้น ต้องพิจารณาละเอียดขึ้น
ครับ แล้วเหมือนกับว่าต่อไปเนี้ยแค่เขียน prompt เก่งๆ อย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วสิครับ ต้องมองไปถึง Meta Prompt ด้วย ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ตัวคำสั่งแล้ว แต่คือการออกแบบสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลย
ถูกต้องค่ะ ทั้งข้อมูล ทั้งเครื่องมือ เอ พี ไอ หรือวิธีที่ เอ ไอ จะทำงานร่วมกับส่วนอื่น ๆ โดยเฉพาะกับโมเดลที่มันมีความสามารถเชิงรุกมากขึ้นเรื่อย ๆ หรือที่เรียกว่า agentic capabilities นะคะ
ครับ ครับ
มันเหมือนยกระดับจากการแค่สั่งงาน เอ ไอ ไปสู่การออกแบบระบบที่มี เอ ไอ เป็นส่วนสำคัญเลย
อืม
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่าทักษะที่เราต้องมีเพื่อทำงานร่วมกับ เอ ไอ ในอนาคตอันใกล้นี้มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปแบบไหนกันแน่